สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกนะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วให้กดติดตาม และกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะ วันนี้แอดบีจะมาลงลาวสตาร์ วี ไอ พี ดาวโจนส์ วี ไอ พี แล้วก็ดาวโจนส์ปกติให้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะคะวิ่งลาวสตาร์ วี ไอ พี วันที่ สิบสอง นี้ วิ่งบวกรูดนะ วิ่งหกรูดแปดสายรูดให้รูดแปดวินนะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง ตัววินเราจะให้ทุกคนจับมัดกันเลย จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะ B จะให้เป็นแปดหนึ่ง แปดหก หกเก้า นะคะเลขสามตัวจะให้เป็นหกศูนย์เก้า เก้าศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์แปดหนึ่ง นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวนะคะ ให้เป็นแปด เจาะเม็ดเดียวคือหกแปดนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ต่อมาเลยนะคะจะเป็นดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์ วี ไอ พี เราจะให้ทุกคนวิ่งศูนย์รูดสองนะคะ วินนี้เราจะให้ทุกคนจับมัดกันนะ คือสาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ สาม สี่ ห้า นี้ให้จับมัดกับตัวเด่นนะคะ ให้หมดเลย จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะให้เป็นสองห้า สองสี่ศูนย์สาม วินคือศูนย์สามสี่ สี่สามห้า ศูนย์สองห้า นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวคือสองนะ เจาะให้เม็ดเดียวคือศูนย์สองก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะเด็กทุกคน ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ปกตินะคะ ดาวโจนส์ปกติเราจะให้ทุกคนวิ่งหกลูดศูนย์ วิน หนึ่งสองสาม จับมัดกันให้หมดเลย นะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ตัวเจาะ B จะเจาะให้เป็น ศูนย์สาม ศูนย์สอง หกสาม หกหนึ่งสอง สองสามศูนย์ สองสามหก นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวนะคะ คือศูนย์ เจาะให้เม็ดเดียวคือ ศูนย์หก นะคะ จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดบีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงเลขกันต่อไปนะ ก็ขอให้ทุกคนตื่นมามีเงินมีทองนะ สวัสดีค่ะ